โปรโมชั่นจาก AirAsiaX มาแล้วจ้า ใครอยากไปโตเกียวไปโซลราคาเริ่มต้นที่ 2,990 บาท ฟังทางนี้เลย แถมไปแล้วจะต้องกักตัวหรือเปล่า ฟรีวีซ่าไหม เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ เอ้าใครอยากเที่ยว เอานี่ไปดูจ้ะ ข่าวดีจาก AirAsiaX ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าตั๋วราคาประหยัดที่จะเดินทางไปโตเกียว แล้วก็โซลราคาเริ่มต้นเนี่ย 2,990 บาท อันนี้สำหรับโซลนะ เดินทางที่สุวรรณภูมิ เฉพาะวันจันทร์พุธและก็เสาร์เป็นตั๋วเที่ยวเดียวค่ะ หรือใครที่สนใจไปโตเกียว เดินทางที่สุวรรณภูมิเหมือนกัน ราคาเริ่มต้น 3,290 บาท เดินทางวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะจ๊ะ ซึ่งราคานี้เป็นตั๋วเที่ยวเดียวแล้วก็รวมภาษีเรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจก็รีบหน่อยนะคะ เพราะช่วงเวลาในการจองเนี่ย 26 เมษายนจนถึง 1 พฤษภาคมนี้เท่านั้น เดินทางได้ตั้งแต่ 1 มิถุนายน ยาวๆ ไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาคมค่ะคือพูดง่ายๆว่าก็ก่อนช่วง high season นั่นแหละ แต่ถ้าใครที่ไม่ติดเรื่องนั้นโอ้ว่าเป็นโปรที่น่าสนใจมากเลยแหละคำถามสำคัญก็คือ ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เขาเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแล้วหรอ ญี่ปุ่นยังไม่เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจ้า แล้วก็ยังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดจากทางการด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ แต่เรื่องนี้เนี่ย AirAsiaX เขาก็ใจป้ำประกาศเลยว่าผู้โดยสารหลังจากซื้อตั๋วแล้ว สามารถจะเลื่อนการเดินทางได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม และไม่มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะสบายใจได้ ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยเขาเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวแล้วตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ของแค่ต้องมีเงื่อนไขก็คือว่ารับวัคซีนครบโดสตามที่ทางการกำหนด สามารถเข้าไปลงทะเบียนนะคะที่เว็บไซต์ K-ITA ได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องขอวีซ่านะตามเว็บไซต์ที่อยู่นี้จ้ะ www.kita.go.kr ค่ะ เข้าไปก็กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะ ทั้งเรื่องที่พงที่พักอะไรต่างๆ เท่านี้คุณก็สามารถจะเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้ได้แล้วค่ะ อีกหนึ่งคำถามก็คือไปแล้วจะกลับไทยต้องกลับมากักตัวที่นี่หรือเปล่าคำตอบก็คือว่าไม่ต้องกักตัวแล้วนะคะ ก็เป็นไปตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยเนาะประกาศชัดแล้ว ตั้งแต่ 1 พฤษภาคมนี้ สาธารณสุขไทยยกเลิกมาตรการ Test and Go แล้วค่ะ ก็คือว่าเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้รับวัคซีนครบโดส ตรวจแค่ ATK ก็พอนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีผลตรวจ RT-PCR เหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมากักตัว ยกเว้นว่าคุณจะยังได้รับวัคซีนไม่ครบโดสตามที่กระทรวงสาธารณสุขไทยกำหนดค่ะ รู้ขโมยดีแบบนี้แล้วว่าก็เข้าไปจองกันนะ โอ้ยังสนใจอยากจะจองเลยค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันนานนานถ้าคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทุกช่องทางของสปริงออนไลน์เอาไว้ด้วยล่ะ คุณจะได้ไม่ตกเทรนด์หรือพลาดข่าวสารที่สำคัญที่โอจะมาย่อยให้คุณเข้าใจง่าย ๆ ค่ะ